ตอนนี้ผมเดินทางออกตาดผาส้วมมาครับก็มาเจอกับร้านข้าวที่เป็นแยกที่จะไปทางปากเซแล้วก็จะไปตาดผาตากเยินเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวก่อน โอ้โหเห็นเจ้าของร้านแล้วอลังการงานสร้างเลย เจ้าของร้านสวยมาก
อย่าพูดดังสิตกใจ
ซูมผ่านน้องแป้งไปก่อนเลย ไปกินเฝอข้าวเปียกเส้นกันดีกว่าครับน้องแป้งเข้าไปแล้วไม่รอเลยไม่เป็นไร บอกเจ้าของร้านสวยไม่ได้น้องแป้งไปก่อนเลยโอเคเดี๋ยวไปกินกันครับโอ้ยมีก้อยมีต้มมีอะไรนะนาเพี้ยเพี้ยโอ้ยมีเฝอโอเคน่าสนใจไป สาวๆกินรายการ
พี่ได้มากินเนี่ยกินข้าวเปียก
พี่ไม่ค่อยหิวน้องแป้งกันเลย
พี่เอาอย่าง
ไม่ยังไม่หิวครับเดี๋ยว
ต้องกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฝอ
เดี๋ยวมีคนกินเยอะ ครับขอยัดไทยหน่อยเด้อ
สวยจังเลย
ไอ้นาเพี้ยเนี่ยนาเพี้ยหรืออะไรนะ ใช่เพี้ยไหมครับไอ้ที่เขียน เพี้ยเนาะโอ้โห ไม่เคยกินเพี้ยนี่คือเป็นเนื้อดิบแม่นปะ
อ๋อ
บ่เพีย
อ๋อขี้เพี้ยไม่แต่เนื้อเป็นสุกหรือดิบครับ
โอ้โห
ดิบ สนใจไหมถ้าผมสั่งมาก็มีผมกินคนเดียวเลย ไม่เอา กุ้งแช่น้ำปลาก็มี
แฟนปลา
ผัดผักกาดนา มี
นี่ผักบักบุ้งปะ
ผักบุ้งไฟแดงก็มี
เฮ้ยน้ำแป้งเอาข้าวเปียกไปแล้ว
ไอ้สาวๆสั่ง
อ่ะ ทำไมตักอันนี้
สบายดีบาเจียงเจริญสุขนะครับ เจ้าของร้านสวยมาก เห็นมาตั้งแต่ไกลขออนุญาตชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันดีกว่าครับเดี๋ยวพักตรงนี้แหละนะติดตามชม มาดูเมนูอร่อยๆครับที่ผมคิดว่าผมจะสั่งแล้วกินคนเดียวครับส่วนสาวๆของเราครับซัดเฝอกันนะครับข้าวเปียกเส้นนะ
อร่อยมาก
ดูก่อน นี่อีกอย่างเนี่ยเฝอ
เฟอหมู
วัวน้องแป้ง
วัว
ข้าวเปียกเนาะ
วัวว่ะ
วัวนะ แต่เราครับนี่จัดหนักครับจัดตรงเลยครับนี่ครับ นาเพี้ยแม่นบ๊อบ
หน่วยแม่นน่ะ
ทำไมเรียกนาเพี้ยครับ
อ๋อ
ผมมันชื่ออยู่แล้วเราก็ถามไปแปลกๆนะต้องใส่เพี้ยด้วยครับอ่ะ
มันขมมันใส่เพียแม่นแล้วมันจะใส่เพียโดย
มีสูตรการทำคือเป็นเนื้อวัวดิบๆแล้วก็มี หอมแล้วก็มีพริกนะครับแล้วก็ม
อืมี
ต้นหอมผักชีมีบล็อก
มีมี
อ๋อครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเบิ่งหน่อยนะครับเวลาการทำนี่น่ากินขนาดไหนแซ่บขนาดไหนครับเพราะว่าผมจะกินคนเดียวครับไม่มีใครกินด้วยเลย
โดย เอาหอมเปรย์มาหอมเปรย์
โอ้มีพริกด้วยนะน้ำลายไหลครับตอนนี้นะครับดู เจ้าของร้านคนสวยก่อนนะครับนี่ครับ ปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
อ๋อเปิด7 โมงเช้า
7 โมงเช้าปิดจักโมง
8 โมงแลง
เปิดโมงแรกคือ2 ทุ่มเลยครับโอ้โหนะ ตรงนี้เป็นบริเวณ3แยกที่ไปตาดผาส้วมเนาะอย่างนี้คนก็มาแวะหลายนะครับ
จ้า
นะโอเคครับนะเดี๋ยวรอวิธีการปรุงก่อนนะครับว่าจะหน้าตาน่ากินหรือว่ารสชาติเป็นแบบไหนครับเพราะว่ามาทั้งทีต้องจัดเต็มๆครับ เบิ่งหน้าครัวแล้วก็เบิ่งหลังครัวแล้วก็เบิ่งหน้าครัวกันต่อครับนี่สูตรสำเร็จของสาวลาวครับ เอาเนื้อใส่นะครับแล้วก็เอา หอมใส่เนาะ
เจ้านั่นแหละ
ตามด้วย อ๋อต้นหอมอยู่หัวหอมอยู่ แล้วก็
สองบวงนี่ล่ะ
อ๋อพริกนะครับนี่
มักเผ็ดบ่
เอา
เอาน้อยหนึ่ง
ไม่ต้องมากครับสาวๆกินด้วยหลายคนครับเดี๋ยวกลัวกินไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดกินดิบๆมันต้องเผ็ดมันจะได้ดับคาวด้วยแหละ อันนี้แป้งนัวเนาะ
อ่านั่นแหละ
แป้งนัว แล้วก็ รอเบิงต่อ
ปลาร้า
อ๋อปลาร้าอ๋อมีน้ำปลาร้าด้วยครับว้าว
แม่แหละ ต้องมัก
นี่
มักอัน
มักปลาร้าอยู่นะครับ อันนี้สุกหรือดิบครับเนี่ย
สุกแม่น่ะ
สุกนะครับ อ๋อโทษนะครับ อันนี้คือ
เครื่อง เป็นแนวลวกแล้วนะเครื่อง
อ๋อเป็นเนื้อที่ลวกแล้วอ๋อครับอ๋อก็จะมีปนกับเนื้อที่ลวกแล้วอ๋อครับ
เจ้านั่นแหละเป็นชั้นนั่นแหละ ใส่เพีย
อ๋อเพี้ยนะครับดูเพี้ยครับนี่ ปกติเพี้ยนี่เป็นเพี้ยสำเร็จรูปหรือว่าซื้อมาจากตลาดอย่างเงี้ยครับ
ซื้อแล้วก็เอามาอ๋อ
อ๋อซื้อแล้วก็มาออม
แม่นอ๋อใส่ไฟให้มัน
อืม อ๋อทำให้สุก
เลย
นะทำให้สุกครับเราก็ดูที่เขาว่าเขาใช้เยอะขนาดไหนลองดูนะครับ นี่ครับใส่ก็พอสมควรเลยนะครับ อืม แล้วก็ ลองเบิ่งเด้อ อันนี้คือคนเลยเนาะ อ๋อตอนแรกนึกขยำเห็นใส่ถุงมือ <laughs>
เดี๋ยวจะหน่อยให้เพียมันเข้าน้ำ
อ๋อให้เพียเข้ากับ กันก่อนแล้วกันเนื้อเนาะ
เจ้าแม่น่ะ เตรียมข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว
นี่คือ ข้าวเบื่อป่ะครับ
ข้าวคั่ว
ฮะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
แม่นให้มันหอมอะ
อ๋อ ข้าวคั่วเป็นสี อย่างนี้เหรอ
แม่นแล้ว
กำลังงงเลยนึกว่างาที่อ๋อคือข้าวคั่วแล้วก็ใส่หอม
แล้วแต่ผู้มัก
อ๋อ วันนี้จัดเต็มครับนะก่อนกลับพรุ่งนี้ผมจะกลับประเทศไทยแล้วนะขอกินอาหารลาวเต็มมื้อหน่อยครับนะเจ้าของร้านก็ใจดีด้วยนะอุตส่าห์ให้เราเข้ามาชมวิธีการทำอาหารรู้สึกเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะ
เตรียมพร้อมไหมคะ
อะไรนะครับ อ๋อ
เตรียมค่ะ
ให้ผู้ช่วยไปเตรียมของต่อนะครับ สูตรมือขยำต้องแบบนี้เลยนี่ ปกติจานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อมี20,000 กีบกับ25,000
20,000อ๋อก็ประมาณ80กับ100
เจ้า
อ๋อถ้าใหญ่คือ100เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวคือผมจะกินส่วนน้อยก่อนแล้วก็ผมจะให้เขาทำส่วนสุกไว้ให้เขาสาวๆชิมบ้างนะครับเพราะว่ามาถึงลาวเราต้องกินนะ ยิ่งเขาต้องกินลาบเนอะมาลาวนี่ต้องกินลาบนะจะได้มีโชคมีลาภกลับไปด้วย นะ เสร็จแล้วปะ
โดย
รอจัดผักนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวรอจัดผักก็จะเสร็จแล้วเสร็จนะครับผมจะไปชิมเพื่อนชมนะครับว่า จะอร่อยขนาดไหนติดตามชม
เฮ้ยมะเขือใหญ่จังเลย
โอ้โหจะสู้มะเขือพี่ได้ไงใหญ่กว่าที่บ้านพี่อ่ะ
เบอร์ล่ะ
บ้านน้องแป้งใหญ่มั้ง
โอ้ น้องแป้งแค่นี้
ที่น้องแป้งปลูกอ่ะ อุ้ยแดดร้อนขานี่
อ่ะมาแล้วนี่ เฮ้ยอะไรวะนาเพ่ยนะนาเพี้ยใช่ไหมนา
มาเพีย
หนับเคย
มาเพี้ยอ่ะมาเพี้ยอะไรอ่ะ
เพีย
มา
มา
เพี้ย
มา
มาเพี้ยภาษาไทยเอื้อนหยางเป้าหยาง
ชุนักเพีย
เฮ้ย บ้าเหรอ จริงเปล่า
ภาษาไทยบ่ฮู้
นาเล่นมุก
เอากินเนื้อยัง
ลองมะเขือ
ฮัลโหลทำไมอ่ะ
งานพูดไม่น่ากันเลยจะขอสัมภาษณ์เจ้าของกล่องของสวย
ลาบเนื้อลาบเนื้อลาบซีด
ลาบเนื้อ ลาบเนื้อดิบ
อ๋อ ไหนไหนเอาผักมันออกเลย
กินไปแล้ว
เนื้อสีนี้เลยแต่ว่า
เต็มปาก
โอเค
มะเขือก่อนเหรอ
กินมะเขือแก้มไปแล้ว แล้วก็ปีกมาเลยนะเดี๋ยวจะจิ้ม ให้เพื่อนชมทีละคำนะ เอาคำโตๆเลยคนมักเนื้อต้องดูทางนี้นะ ขอไอใบนี้ด้วย นี่ แป๊บหนึ่งนะให้ดูก่อนเต็มๆก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบคุณครับอ้าว ดูนะ คำเล็กๆนะเอาข้าวเหนียวก่อนคำนี้เดี๋ยวคำต่อไปจะมีแต่เนื้อ
ไปผัดเถอะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย สบาย ให้ใส่กินดูก่อนใครที่ชอบใส่กินดูนะ กะปิยี่ห้อนี้ขายดีมากนะ
เรือใบ
การระบายขายดีในร้านมากทุกร้านต้องมี กินกับผักนะ
ทุกร้านทุกมีทุกโต๊ะต้องมีด้วย
คำที่สองกินกับแตง คำโตๆเลยนะ
โอ้เล็กๆก็พอ
แล้วก็ตามด้วยหอมเดี๋ยวคำที่สามจะกินสดๆแล้วก็จะไปทำสุกให้สาวๆแล้ว อ้าว อร่อยมากน้องแป้ง
สนใจอ่ะ
อร่อยมาก ใครบอกผีกระสือ
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าอะไร
คำที่สาม ไอ้ผักเกี้ยอร่อยมากผักกาดอ่ะมันเป็นคล้ายๆกับไอ้นี่เลย
เร็ว
น้องแป้งกินไหมเดี๋ยวจะทำสุกให้
ไม่เอาแล้วค่ะ ฮัลโหลทำไมพี่เอาใหญ่ขนาดนั้นเอาออกครึ่งหนึ่ง
อ๋อดู
ฮัลโหล
ขึ้นช้อนมาก เดี๋ยวเอาทำสุกดีกว่านะมีคนอยากลองชิมอยู่ มาปกติกินดิบไหม ไม่กินเลย พี่เดียวเลยเนี่ย
แดดร้อนค่ะ มันร้อนค่ะ
เป็นที่พูดยากมาก
พี่เบียร์สักคำไหมคะ
ลองนะ
สายโหด
แล้วเจอกันนะครับ
ของแถมมีอีกเหรอพอแล้วครึ่งจานแล้วนั่นน่ะ
โอ้โห คนกินครับกินเนื้อดิบครับ
หมดครับอ่ะ
พอแล้วเป็นแน่
หมดแล้ว ยังไม่หายอร่อยเลย
ไปผัดเอาให้เขาไปผัดเอาเนาะ
จะให้น้องแป้งชิมความสุกแล้ว
น้ำแป้งจะกิน
เอามา ทำสุกแล้วนะครับ จะให้ทำสุกครับ
สามคำพี่แน่ก็หมดไปเป็นครึ่งจานแล้ว
ไปเลย โอ้โหครับ มาดูวิธีการคั่วครับคั่วใน หม้ออย่างนี้เลย ปกติเราคิดว่าคั่วในกระทะไง หอมด้วย คือผมจะกินให้หมดแหละน้องแป้งบอกอย่าหมด ขอเหลือให้น้องแป้งครึ่งจานแต่ว่าต้องเป็นสุกก็เลยให้เจ้าของร้าน คั่วให้สุกครับดูสาวๆรอชิมอยู่นะครับโน่น คุ้มค่าการมาลาวเลยครับต้องกินแบบนี้ครับน้องนาโกหกเราเป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้ ปกติถ้าเป็นเนื้อเก้งเนื้อฟานนี่มีบอกครับหรือว่ามีเฉพาะเนื้อวัว
โอ้ตัวนี้มันต้องอยู่เส้นปากซอง
อ๋อถ้าเส้นปากซองจะมีพวกฟานเนาะ
อ๋อเขตอัตตปือเส้นปากซอง
จะมี พวกเก้งพวกฟานครับแต่ผมไม่มักนะ <laughs> มักบัวพอครับ แต่จ่ายตังค์ก็ไม่เป็นไรครับนะถ้าไปกินฟรีนี่ห้ามเขาถือ
หอมของหัวเลย
หอมหลาย หอมข้าวคั่วจริงเนาะ ปกติคนเราจะใช้นี่คือเขาจะกินดิบเนาะ
กินดิบอะ กินขัวกินสองแบบด้วยกัน
อ๋อครับ หอมมากเลย เอาแป้งชิมสุกให้พี่ดูสักคำสองคำนะ เดี๋ยวน้องนาน้องเอี้ยงคุณเบียร์ด้วยนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเคสุกแล้วครับนะก็เข้าสู่โหมดของการชิมนะเดี๋ยวสาวๆเราจะเป็นคนชิมครับในตอนที่มันสุกแล้วดูสิครับว่าจะถูกใจสาวๆหรือเปล่าติดตามชมนะครับ เสิร์ฟถึงที่บริการถึงใจ ถ้ามากันแน่ทัวร์รับรองไม่มีคำว่าผิดหวังกลับไปการันตีโดย ครัวคนหู <laughs> คนละช่องเลยนะ
โอ้โห
<laughs> อ้าวน้องแป้ง ใช้ไม้ถูแล้วก็ลองชิม
มันสุกจริงเหรอเนี่ย
จิ้มดิเอาข้าวเหนียวจิ้มดิ
สุกแล้ว
พี่เอาข้าวเหนียวเลยเออไม่งั้นไม่ต้องสั่งก็ได้ข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวจิ้มเลย
เขาน่ามีคุณเบียร์ลองได้ครับเอ้า
เออเนาะ
พี่กินเนื้อใช่ไหม
กินก็ไม่บอกรออยู่โอ้โห
เฮ้ยขมจังเลย
เล่นทีเผลอนี่ว่า
น้องแป้งชิมก่อน
ขมจังเลย
อ้าวเพี้ย หมักแตงอานานะเอาคุณเบียร์ครับลองหน่อยคุณเบียร์
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมหน่อยครับสุกแล้วสุกแล้วบอกเป็นอย่าง
น้ำปลาใช่ไหมคะ
เพื่อชิมเพื่อกินแล้วถูกใจคนดูเพื่อคนดู
เฮ้ยแต่มะนาวอร่อยเวอร์
จะดูหลักแสนเพื่อกับเขาบ้าง ยังกินไม่ได้เนาะ
อืม มันออกขมๆหน่อยเนาะ
ต้องใส่มะนาวป่ะ
อืม
ไม่แน่นะแม่ต้องใส่มะนาวป่ะ
สูตรของเขาแบบนี้ไม่สูตรเชียงตุงน้องนา
ฮะ
ผม
ให้น้องนาสักคำนี้ กินให้พี่ชื่นใจสักคำนี้ เอาข้าวเหนียวบอ
เอาไม่ถูกไหม
อ๋อถ้าเป็นก้อยจะใส่มะนาวบอกแล้วน้องแป้ง
เอาไหนก็ได้ ฮะ
ถ้าเป็นก้อยจะใส่มะนาวเขาบอกแล้ว
อ๋อ
ถ้าจะให้ใส่มะนาวใส่ก็เอามะนาวโอ้
เอ้า
อะไรเนี่ยกระเปิ๊กกระปั๊บ
สมาเตอร์
อร่อยบอแซ่บบอ
อยากคม
นี่แหละก็แบบนี้แหละ นะ
อืม
ถูกใจให้หลายนะเดี๋ยวผมชิมก่อน
เฮ้ยนั่นก็ต้องใส่มะนาวเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอามะนาวใส่ได้ไม่เป็นไรก็เป็นก้อยเดี๋ยวขอมะนาวใส่ก็แล้วกันนะครับนะ ก็ถูกใจมากเลยนะ มีมะนาวแล้วครับไม่เป็นไรครับนี่นางแปงจะใส่มะนาว
มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
ไข่เจียวนะเมา
ไข่เจียวเปล่า
ป้าป้าป้า
หนึ่ง เดี๋ยวจะมาจิ้มข้าวเหนียว
ๆอืม
นี่ค่ะ
จะได้ข้าว
อร่อยเนาะ
ไม่อร่อยว่ะ
อืม
กินสุกก็อร่อยถูกใจหลายครับ
ใส่มะนาว
อ่ะชิมแบบใส่มะนาวเนาะ
อร่อยเวอร์
เอาเลยครับ
อ่ะช่วยคุณแม่กินครับแต่เรากินเวอร์ชันแบบสุก
เอาเลยครับอร่อย เป็นไง
ใส่มะนาวอร่อยนะพี่เนาะ
แซ่บขึ้นครับ
เนี่ยเห็นไหม
มา
แซ่บขึ้น
มันขมใช่ไหม
อืม
มันขม
ไม่ต้องหรอกพี่ถือพี่เองได้อยากให้เพื่อนๆดูนี้พอ ใหญ่พอไหมหรือเล็กไป ผิดคนแล้ว
ผิดคนเดี๋ยวโดนด่าอีกใช่ไหมเนี่ยโดนด่า
ตก
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
ฮัลโหล
นะ นัมเบอร์เลย อ่ะ
หน้ามืดตึบ
มันหอมมากเลยอ่ะมันหอมหอมหอมเนื้อหอมเนื้อเลย
ๆนะเอาเลยให้พี่เบียร์กินบ้างเดี๋ยวพี่แน่กินหมดเลย
อะไรปะล่ะ ซิมบ่ได้เจ้าซิมบ่ได้
อืม
ซิมน้อยๆ
มืดตึบเลยนะพี่มันย้อนแสง
โอเคไม่เป็นไรถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะต่อช็อตด้วยการไปเที่ยวในยามเย็นต่อถ้ามีโอกาสนะ แต่ถ้าไม่ได้ไปยังไงก็เดี๋ยวเราจะมีการปิดทริปในช่วงเวลาค่ำคืนนี้แน่นอนครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราเดินทางกลับนะติดตามชมกันทางเราต่อนะครับ ไปแฟง โอ้โห เพื่อนใครเนี่ยเพื่อนน้องหรือเพื่อนนาเนี่ย
โอ้ยมารับเลย
อันนี้เพื่อนน้องสาวหรือเพื่อนนาเนี่ย อ๋อแล้วน้องไม่อยู่อ่ะไปไหนอ่ะ จะล่ำลานะจะกลับบ้านแล้วนะเนี่ยยังไม่ออกมาปรากฏตัวเลยเป็นนางเอกในคลิปนะ
นี่นั่งอยู่ตรงนั้นได้ปะ
ไหน
นี่ไง
ไปถือดิไปหาน้องปูนาหน่อย ปูนา ไม่ออกมาให้พี่เห็นหน้าเลย ไม่อาบน้ำก็สวยอยู่แล้ว ไปหา ปิ้งเป็ดนะโอ้ขอไปดูเป็ดหน่อยแต่ไม่กินนะถ้ากินปิ้งเป็ดเนี่ยห้ามเลย ไปเบิ่งเจ้าหน่อยแน่เรากลับมาที่บ้านของน้องตุนาแล้วนะครับเพื่อมาดูปิ้งเป็ดของสาว บ้านนี้บ้านอะไรครับน้องสาว
บ้านจัดสรร
บ้านชื่อบ้านจะสั่นเลย
บ้านจัดสรรหลักเจ็ด
คุณน่าจะเป็นนางเอกของพี่นะเนี่ย
<laughs>
ทำไมต้องปิดปากด้วยนะจ๊ะ
นางเอกวันสวนอาบน้ำเดปีกาย
ไม่ได้เดี๋ยวเย็นนี้ต้องสวยเย็นนี้พี่จะมา กินด้วยนะแต่ไม่กินเป็ดแต่พี่จะซื้อหมูก็ซื้อแบ้มา
โดย โดยโดยแล้วจะถ่า
นะ แนะนำนะ จะให้แนะนำนางเอกคนหนึ่งให้พี่รู้จักหน่อยดิ
โดยอันนี้ซื้ออยู่ว่า
เยอะนะสบายดีนะมีแฟนได้ยังครับ
โดย
ยังโสดอยู่โสด โสดแต่ปีกาย
อ๋อโสดแต่ปีกายแสดงว่าปีที่แล้วไม่โสด เดี๋ยวพี่มาขอให้น้องปูนาจัดเต็มๆเลยนะ
โดยโอเค
เป็นนางเอกปิดทริปก่อนที่จะออกจากลาวตอนใต้ที่ปากเซนะ
โดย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 
เพราะว่าคลิปที่ออกไปคนดูหลายแท้นะ
แม่นบ่
แน่นดีนะ
เขายังบ่เห็นสอบเลยนี่
สวยสวยหลาย
แม่นบ่
มักหลายไอ้ก็มักหลายน้องสาวด้วยนะจ๊ะ
โดย
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิไปแต่งตัวมาจักหน่อย
จ้ะ จัดเต็มเลยนะ อยากแต่งชุดไหนจัดมาครับนะก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาปิดทริปกันที่บ้านน้องปูนาครับนะเพราะว่าวันนี้เขามีกิจกรรมการกินเป็ดนะกินหมูครับช่วงวันปีใหม่พอดี
โดย กินเป็ด โดยแม่ล่ะ
มากันสองคนแล้วมีคนอื่นมาอีกบ่
โดยจักหน่อยหมู่มาอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
สวยบ่โอ้โหเดี๋ยวพี่รีบอาบน้ำมาเลย โอเคนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะไปแต่งตัวหล่อๆเหมือนกันเพราะว่าเจอคนสวยแล้วพี่ทำตัวไม่ถูก <laughs> โอเคไปครับก็เดี๋ยวจะไปแต่งตัวก่อนนะครับน้องแป้งรอนานไหม นานโอเคโทษทีพี่เจอคนสวยพี่เป็นแบบนี้ประจำ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับติดตามชมกันทางพวกเราต่อนะครับ ตอนนี้น้องนามาแล้วครับกับการเอาหมูกับปิ้งแบ้มาย่างครับก็ลองดูครับน่ากินมากนี่ เดี๋ยวรอสักครู่ <laughs> น้องเอี้ยงจะเผาแล้วครับไม่ใช่ย่างนะครับแล้วก็จะมีเมนูอื่นอีกไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย แบ้นะเป็นแบ้ อ๋อซอยแล้วนะครับ นะถ้าซอยจะบอกคุณเบียร์คุณเบียร์ชอบซอย <laughs> ไม่ใช่คนละอย่างกันครับก็เดี๋ยวรอนางเอกมาก่อนนะไม่รู้จะมาเปล่าผมก็ให้ความหวังลมๆแรงคนเพื่อนไปก่อนครับติดตามชมนะครับ โอ้โห นางเอกของเรามาแล้วครับวันนี้ชุดสวยงามตามท้องเรื่องมากเลยครับกับบรรยากาศการกินอาหารค่ำคืนนี้ครับนะวันนี้มีเพลงพี่อาจจะถ่ายแค่บรรยากาศและชมวิวสวยๆแล้วก็นางเอกของพี่อยู่ในจอไปก็แล้วกันนะ โดยนะโอเคเพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับผมนะครับในค่ำคืนนี้เราจะเป็นการเลี้ยงส่งอำลาต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ สาวงามมาปรากฏอยู่หน้าจอครับ รู้สึกตื่นเต้นและชื่นใจครับ
ไม้สั่นครับตอนนี้
เดี๋ยวดูข้างบนยิ่งกว่านี้อีกเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ได้เดี๋ยวเราก่อน
เรียกเพื่อนมาใช่น้องนาใช่คนนี้ป่ะที่พี่เจอใช่ไหมที่พี่คนเดียวกันไหมที่พี่ไปส่งใช่ไหม อ๋อไม่ใช่หรอ บอกเรียกมา
เรียกมาเรียกมา
บอกมาถ่ายคลิปหน่อยปูนาอ้าวมีอีกปูนามาปูนามาออกกล้องหน่อยครับ เจอคนนี้แล้วจะตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
นี่เรามือสั่นมือไม้สั่นหมดแล้วครับเนี่ยเราถือกล้องมือสั่นหมดแล้ว
ขออนุญาตดูปูนาคนที่สองมาโชว์หน้ากล้องหน่อยปูนาตะลึงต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 ึง ไม่มีอะไรไม่ต้องอายแล้วห่อมาขนาดนี้จะอายอะไรจะไปเที่ยวอยู่แล้ว
อันนี้น้องปูนาเนาะ
ทำไมมีแต่คนชื่อนาวะที่นี่โอ้นะ งามหลายเนาะ เห็นแล้วพี่หัวใจหายอยู่ที่ปากเซน <laughs> ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อช็อตกันที่ไหนไม่บอกครับติดตามชมนะครับ
งามหลายงามหลาย
โอเคครับ
ได้เอาฝานั่นแหละเอาฝาแหละ
ถึงช่วงเวลาต้องปิดทริปการมาเลี้ยงฉลองวันปีใหม่ครับขอบคุณน้องแป้งน้องเอี้ยงและก็น้อง หนูนาปูนาหนูนาปูนาน้อง โยวามากคุณเบียร์ด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อครับนะบ๊ายบายด้วยครับโอ้โห ไปดีกว่าไว้แค่นี้ไม่ไปต่อก็ไม่รู้จะคุยกันแล้วไปแล้วครับขอบคุณมากครับ